สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถคันใหม่มาแนะนำเช่นเคยค่ะ คันนี้เป็นยี่ห้อ Isuzu TFR นะคะ รถปี 2538 หรือปี 1995 นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 DI 90 แรงม้าค่ะ คันนี้เป็นรถตอนเดียวนะคะ เสริมคอกเสริมแหนบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กระทะหลังผ่ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีสันรอบคันกันก่อนนะคะ คันนี้เป็นสีเขียวค่ะ สีสันสวยงามเลยนะคะ สีมีทำมาบ้างแล้วนะคะ บางส่วนนะคะ มาพร้อมกระบะแม็กไลเนอร์นะคะ ลอนกระบะสวยงามนะคะ ได้เป็นล้อกระทะนะคะ ยางมิชลินค่ะ ยางดีทั้ง4เส้นเลยนะคะ ช่วงล่างแห้งๆมาพร้อมยางอะไหล่ค่ะ คาซีสวยงามนะคะ เสริมแหนบมาเรียบร้อยแล้วค่ะ คาซีไม่ผุไม่ดามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลค่ะ คันนี้ 90 แรงม้านะคะ ห้องเครื่องสะอาดมากๆเลยนะคะ ขับทางไกลสบายค่ะ น้ำมันเครื่องไม่พ่นไม่ไอนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนค่ะ เพจใหญ่แท้ตรงปีนะคะคันนี้ มุมแก้มต่างๆเดิมๆนะคะ รถไม่เคยชนหนัก รถไม่มีผุนะคะ ห้องเครื่องถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพภายในกันต่อค่ะ แผงประตูสวยงามนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ไม่มีแตกหักนะคะ ประตูไม่ตก เบาะเป็นเบาะหนังค่ะ เบาะไม่มีขาด คอนโซลก็สวยงามไม่มีแตกหักนะคะ คันนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ เกียร์ก็เข้าดีค่ะ เรือนไมล์ใช้ได้หมดนะคะ ขึ้นครบค่ะ ไฟก็ติดครบทุกดวงนะคะ ภายในสะอาดมากๆเลยค่ะ เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 85,000 บาทนะคะ คันนี้คุ้มๆเลย ออปชั่นครบมากๆนะคะ รถอยู่ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ มีบริการจัดส่งด้วยนะคะ ค่าส่งคิดตามระยะทาง ถ้าท่านใดสนใจนะคะ โทรสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0805009870 ค่ะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ